โอ้โห มาดามนี่ เรามาเยี่ยมสวนลูกค้าทีไรนะคะ เราก็จะได้ผลผลิตอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ จากเกษตรกรนะคะ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไมโพเซตไมโพกินของเรานะคะ ไปทานฟรีทุกๆสวนเลยค่ะ
ทุกสวนค่ะ ช่วงนี้เราก็จะดูอวบอิ่มหน่อยนะคะ เพราะว่าไปสวนไหนก็จะได้ของฝาก
ใช
นี่นะคะ
่
แทนของฝากนะคะ
ค่ะเพราะว่าเราก็คือนำสิ่งดีๆเนาะมา
อันนี้สวนใครสวนใครเราต้องแนะนำ
สวนนี้สวนคุณสาธิตค่ะ
นี่นะคะ
สวนคุณสาธิต แต่ว่าปีนี้ได้ข่าวว่าทุเรียนนี่แต่ละสวนทำยากหมดเลย เพราะว่าติดอากาศ
ยาก อากาศ ใช่ภาวะอากาศ
อากาศร้อนเนาะ
ใช่
ร้อนแรงไม่มีฝนเลย แต่ว่าเรามาสอบถามคุณสาธิตกันก่อนดีกว่าว่า ปีนี้ผลผลิตเป็นยังไง ประทับใจขนาดไหนนะคะ ค่ะ คุณสาธิต บอกนิดนึงได้ไหมคะว่าปีนี้ผลผลิตทุเรียนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ที่ตัดไปแล้ว
ผมประทับใจนะปีเนี้ย เพราะว่ามันมากกว่าปีที่แล้ว
โอ
มากกว่า
้
มากกว่าประมาณ2 ตันอะ
โอ
โอ้จาก
ทั้งที่อากาศแปรปรวนแบบนี้เหรอคะ
ครับ
ใช่
โอ้
เพราะตัดไป
ปกติเท่าไหร่
มีดแรกอะ5 ตันกว่า
โอ้
โอ้5 ตันกว่า
แล้วก็เหลือในสวนประมาณสักตัน
กะ
5ได้ในสวนเนี่ย
โอ้เห็นไหม
นะ
วันนี้เราก็เลยนำผลิตภัณฑ์ My Power Set และ My Power Green Plus มาให้คุณสาธิตนะคะเพราะว่าเขาเตรียมวางแผนของเขาแล้ว
ใช่ ออเดอร์ไว้แล้วนะคะมาจะส่งออเดอร์
โอ้ ออเดอร์มาเลยนะเมื่อคืนนี้บอกมาเลยว่าจัดมาเลยเพราะผมตัดเสร็จผม ลุยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้ฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นๆนิดนึงนะคะ ที่อยากจะได้ผลผลิตนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นลดต้นทุนคุณสาธิตบอกต่อนิดนึง แบ่งปันนิดนึงข้อมูลดีๆ ประสบการณ์ดีๆ
ลองเปิดใจใช้ดู ผมว่าไม่ผิดหวังนะ ผมใช้3 ปีแล้ว ไม่ ต้นไม่โทรม
ใช่เข้ามานี่แบบโอ้โหต้นใบสวยมาก
เนี่ย ต้นไม่โทรม โรคก็หาย
โรคอะไรคะ
โรคโคนเน่าราเน่า
โรคหายต้นไม่โทรมแล้วมีอะไรอีกในเรื่องของผลผลิต
ครับ ผลผลิตเพิ่ม
เนาะ
ประหยัด ต้นทุนเยอะ
โอ้
ครบถ้วนมากๆเลยเนาะสิ่งที่เกษตรกรหลายหลายสวนต้องการนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสำหรับเกษตรกรที่ดูอยู่นะคะผลิตภัณฑ์ไม้เปอร์เซ็นต์ไม้เพิ่มกินของบริษัท PSK 2005 สำหรับวันนี้พวกเราจบคลิปเพียงเท่านี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เอ